งั้นเราขอไปดูแม่ค้าใกล้ๆดีกว่าว่าแม่ค้าเนี่ยทำเป็นหรือเปล่า ไหนดูสิเราจะจับตาดูดีๆเลยนะว่าแม่ค้าเนี่ยทำเป็นหรือเปล่า
งั้นเริ่มใส่ ตายแล้วลูกค้าไปดูด้วยเลยอะแล้วทีนี้เราจะดูสูตรยังไงเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยนี่เราเผลอหลับไปเหรอเนี่ย เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ตัวเลยเนี่ย โอ้โหนี่เราก็มาเปิดร้านตั้งแต่เช้าแล้วนะทำไมไม่มีลูกค้าเข้ามาในร้านแล้วเลยอะ โอ้อะไรเนี่ยวันนี้เราจะขายได้ไหมเนี่ยโอ้มาเปิดตั้งแต่เช้าแล้วมีแต่คนเดินผ่านไปผ่านมาไม่มาแวะร้านเราเลยอะ งั้นไหนๆไหนๆนอนต่อกันดีกว่า
โอ้ย หิวจังเลยเนี่ยไม่ได้กินเลยมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยโอ้ยร้านนี้เปิดไหมเนี่ยขายอะไรเนี่ย แม่ค้าก็หลับอยู่ดูสิต้องไปปลุกเขาหน่อยแล้วหิวข้าวมาเลยเนี่ยต้องกินต้องได้กินแล้วเนี่ยแม่ค้าตื่นตื่นตื่น
โอ้
ตื่น ตื่น
คอยผ้าดิ
ห้าทีแล้วตื่นตื่นตื่น
ว้ายใครเนี่ย
ลูกค้าไงหิวข้าว
ลูกค้าลูกค้ามาแล้วเหรอ
เออ
อ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีแม่ค้ามีอะไรกินบ้างเนี่ย
โอ้มาตอนไหนจ้ะเนี่ย
มีอะไรกินบ้าง
อ๋อร้านเราเหรอมีทุกอย่างแล้วว่าแต่เองจะกินอะไรล่ะสั่งมาเลย
โหมีทุกอย่างจริงอ่ะเจ้อืม
ก็จริงสิจะหลอก
ถ้ามีทุกอย่างจริงๆแล้วก็ เฮ้ยช่วงนี้นะมีเมนูนึงอย่างดังเลยอ่ะ งั้นถามเขาดีกว่าว่ามีไหมเจ้ เจ้มีผัดอันนี้ไหมก๋วยเตี๋ยวผัดงองแงอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดงองแง เมนูอะไรเนี่ยร้านเรามีหรือเปล่าเนี่ยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพ่อหนุ่ม อ๋อก๋วยเตี๋ยวผัดงอแงโอ้โหร้านเราก็ต้องมีอยู่แล้วสิจ๊ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงสินี่แล้วบอกเลยนะร้านเราเนี่ยทำอร่อยที่สุดแล้วนะ
ฮะ ในในนะในแอปอะไรนะ Netflix อ่ะกำลังดังเลย
อ๋อนี่แล้วฉันก็ไปฝึกมาแล้วนะ
เออ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไปฝึกมาเลย ใช
ขอ่กินแบบว่าเชฟชื่อดังคุณชื่ออะไรนะครับ
หัวคง
หงอคงอยากชิมฝีมือของคุณหงอคงนะครับว่ารสชาติเนี่ยจะอร่อยเผ็ดมันจะขนาดไหนอ่ะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวข้าทำให้ไปนั่งรอไปแล้ว
โอเคโอเค
นี่นี่แล้วไม่ต้องเร่งนะ
ฮะ
ของเราเป็นร้านแบบมีเดียมแร
มีเนียมแลเหรอมันก็ไม่สุกดิฮะไม่สุกก็ท้องเสียเนี่ย
อร่อยอร่อยไง
รอชิมเลยนะว่าฝีมือของคุณหงอคงเนี่ยเจ๊หงอคงเนี่ยจะอร่อยขนาดไหน
โอเคได้แล้วเฮ้ยแล้วว่าแต่ ก๋วยเตี๋ยวผัดงองแงทำยังไงล่ะเนี่ยตายแล้วเราก็ทำไม่เป็นด้วยสิแล้วตอบกับลูกค้าไปแล้วว่าเฮ้ย search ในโทรศัพท์ไง search ในโทรศัพท์ ดูสิ วิธีทำก๋วยเตี๋ยวผัดงอแง ใช่แล้วมึงเนี่ยเฮ้ยพอดีเลยอะแล้วเรามีตามนี้พอดีเลยอะโอเคงั้นเดี๋ยวทำตามสูตรเลยละกันทำไงบ้างเนี่ย
อือหือแม่ค้าดูแปลกๆนะเนี่ยทำเป็นจริงปะเนี่ยพวกเมนูเพิ่งฮิตด้วยเนี่ยอืมเอางี้ดีกว่างั้นเราขอไปดูแม่ค้าใกล้ๆดีกว่าว่าแม่ค้าเนี่ยทำเป็นหรือเปล่า ไหนดูสิเราจะจับตาดูดีๆเลยนะว่าแม่ค้าเนี่ยทำเป็นหรือเปล่า
ทำอะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม
อยากรู้ไงว่าแม่ค้าทำเป็นหรือเปล่าไง
เป็นสิ
ไหนขอดูหน่อยสิเกิดจะใส่อะไรบอกด้วยนะจะได้เอาหน้าลง
งั้นเริ่มใส่ ตายแล้วลูกค้ามาดูด้วยเลยอะแล้วอย่างนี้ เราจะดูสูตรยังไงเนี่ยอย่างแรกใส่ใส่น้ำมัน นี่ไงน้ำมันนี่งั้นใส่เลยแล้วกัน โอเค
อ่ะเจ๊เจ๊หงอคงใส่น้ำมันแล้วใช่ไหมต่อไปใส่อะไรเจ๊ฮะ
ต่อไปใส่ใส่กระเทียมกระเทียมนี่ไงกระเทียม
กระเทียมเหรอ
โอเค เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย ก็ดูเป็นนี่หว่า โอ้
เบาไฟหน่อยเพื่อความปลอดภัย
ยใส่กระเทียมกลิ่นกระเทียมแล้ว หอมมาเลยเนี่ย แต่ดูแม่ค้าดูทำไม่ค่อยเป็นไงไม่รู้แฮะเราเนี่ยคาดหวังกับจานนี้มากเลยเนี่ย
โอ้นี่เองจะมายืนคุมอะไรกันเนี่ยนี่จะเป็นแม่ค้านะเนี่ย
ก็อยากดูไงอยากดูเนี่ย โอ้แม่ค้านี่เห็นเจียวกระเทียมนานนะแล้วทำอะไรต่อเนี่ยฮะแม่ค้า
ทำทำอะไรต่อเหรอใส่ไข่ใส่ไข่ต่อไปใส่ไข่ไง
กี่ฟองอะ
เอิ่มจะ สี่ฟองแล้วกัน
โอเค อ๋อตอกได้ไหมเนี่ย
นี่ฉันตอกไข่สวยนะช่วยช่วยคนให้หน่อยได้ไหม
คนเหรอ นี่เหรอ
นั่นแหละ
โอ้ยเฮ้ยเหมือนเป็นเชฟด้วยเลยอะ
อืม โอ้ยพอแล้วพอหยุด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 
แล้วทีแม่ค้า
อะไรของ
ไม่เคยทำกับข้าวอะดิ โอ้ยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปใส่อะไรต่ออะ
ต่อไปก่อนนี่เลยนี่พระเอกของเราเส้นใหญ่
โอ้มาช่วยใส่ให้ไหมเนี่ย
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย
จริงปะเนี่ย
ใส่เลย
เอาเลยเหรอ
เออ
ไม่เคยทำกับข้าวเฮ้ยโอ้ย
อือหือนั่นแหละต้องอย่างนั้นสิ
แม่ค้าตัวเล็กผัดไหวไหมเนี่ย
ไหว อ่าโอเคได้ที่แล้วต่อไปมาปรุงรสกันเลยดีกว่านี่อันแรกนี่เลย
ใส่เลยใช่ไหม
ไปเลย
ซีอิ๊วขาวเหรอ
ซีอิ๊วขาวใช่อันเนี้ยอ่า
โอ้ นี่ดูเป็นนี่ดูเป็น
ต่อไปก็เป็นน้ำมันหอย
โอ้
ใส่ นี่อร่อยแน่นอนแล้วค่อยคลุกทีเดียว
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสใช่เพื่อความอร่อย
นัวเลย
อ่าประมาณนี้พอน้ำตาลเพิ่มความหวาน เรียบร้อยซีอิ๊วซีอิ๊วดำใช่โอเค
โอเค โอ้ยไหม้แล้วมั้งเนี่ยข้างล่างเนี่ยฮะ
โอเคคนคน
โอ้ย โอ้ยสีเริ่มน่ากินแล้วว่าแม่ค้าโอ้ยอยากลองชิมแล้วเนี่ยมันจะยังเป็นยังไงอ่ะน้ำลายไหลเลยโทษทีโอ้ยน่ากินนะเนี่ย
นี่เองอย่าเพิ่งใจร้อนนะนี่
โอ้ย
เกือบจะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่
หิวอะดิ
ต่อไปนี่เลย
คือ
กุนเชียง
ใส่เข้าไป เดี๋ยว
โอ้ โอเคต่อไปก็นี่ กุ้งแห้ง ต่อไปก็เป็นเต้าหู้เหลือง โอเค คนก่อนเลยนี่เป็นไงน่ากินไหม
โอ้ยน่ากินมากอะ
นี่เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวผัดงองแงของเรา จะว่าไปทำครั้งแรกสีสันก็ดูน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ แต่ก่อนที่จะไปเสิร์ฟนี่เราจะโรยต้นหอมไว้ข้างบนนี้ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วต่อไปนะเราก็จะไปเสิร์ฟคุณลูกค้ากันดีกว่าไปเร็วมาแล้วค่ะคุณลูกค้า วี ไอ พี
ขอบคุณครับผม
นี่นะคะนี่เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดงอแงค่ะ
โอ้ย โทษทีเมื่อกี้อันนี้หลุดโอ้ย ตื่นเต้นที่จะได้ลองชิมลิ้มรสรสชาติมากเลยครับนี่สินะ ผัดงองแงที่เขาล่ำลือกัน จะเป็นอย่างไร อร่อยมากครับผม
เย้ อร่อยเหรอคะ นั่นไงเจว่าแล้วว่าต้องอร่อยแบบนี้โอเคโอเคงั้นกินตามสบายเลยนะเดี๋ยวเจ๊ไปก่อนนะ
อืม อืม อืมอืม ผัดงองแงที่เขาล่ำลือ อร่อยมากเลยนะเนี่ยลองชิมอีกคำหนึ่ง อืม อร่อยมากๆเลยอ่ะ
หุยดูสิกินใหญ่เลยอะอร่อยจริงหรือเปล่าเนี่ย งั้นเราต้องลองชิมซะหน่อยแล้วนี่เราทำอีกจานเพื่อลองชิมว่าจะอร่อยจริงไหมข้าวผัดงองแงฝีมือของเรา หืม อร่อยมากอือหือฝีมือเรานี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเราดูแล้วว่าเมนูต่อไปที่จะทำคือเมนูอะไร
นี่เจ้ ความจริงแล้วผมก็เป็นเชฟเหมือนกัน
เชฟอะไร
ฝีมือเก่งๆเงี้ยไม่ควรอยู่ในที่แบบนี้นะครับเจ้ เอานามบัตรมา ไม่มี เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับ ผมอยู่ในทีมเชฟฮังกี้กลับบ้านกันแล้วครับ
อะไรของเขา กินต่อดีกว่าอร่อย
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน